ใครที่กำลังมองหาแว่นสายตายาวที่ใส่เดินได้อ่านหนังสือได้แว่นพับได้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้แนะนำเลยนะครับผมแว่นรุ่นจอนนี่ เดปป์นะครับเอาผมพับให้ดูด้วยนะครับนี่พับเป็นแบบนี้เลยนะครับแว่นรุ่นนี้นะครับใส่เดินได้อ่านหนังสือได้นะครับเป็นแว่นพับนะครับผมแว่นพับแว่นสายตายาวเลนส์2ชั้นเอาให้ดูเลนส์นะครับตัวเลนส์เคลือบกันรอยผิวลื่นทำความสะอาดง่ายนะครับเลนส์บนมองไกลนะครับเลนส์ล่างอ่านหนังสือใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองนะครับแต่มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัดลูกค้าเม้นอายุมาได้เลยนะครับผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ใส่ชัดกับตาเปล่าแน่นอนโอ้โหใส่แล้วเป็นแนววินเทจนะครับเท่ๆเลยนะครับทรงจอนนี่ เดปป์ตัวนี้นะครับวัสดุอะซิเตตแข็งแรงทนทานเอาให้ดูบานพับนะครับบานพับนี่เป็นบานพับ2ชั้นนะครับผมแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับบานพับ2ชั้นเนี่ยเราจะเจอในกรอบแว่นที่เป็นแว่นแบรนด์ที่ราคาแพงๆเลยนะครับราคาเฉพาะกรอบอย่างเดียวนี่พวกเลนส์บานพับ2ชั้นนี่หลักพันนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับกรอบพร้อมเลนส์นะจากหลักหลายพันเหลือแค่ราคานะครับ990 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับตัวนี้ผมจะ test ออกแดดเปลี่ยนสีนะครับ ออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีเทาดำเป็นกันแดดเท่ๆในตัวแบบนี้เลยนะครับผมมาพร้อมกับกระเป๋าใส่แว่นแบบพับนะครับผมเอาเดี๋ยวผมพับใส่ให้ดูนะครับผมเอาเริ่มนะครับตัวนี้เลยนะครับพับขาเก็บก่อนนะครับพับขานะครับทั้งสองข้างเข้ามานะครับผมโอ้โหแข็งแรงมาก นะครับผมแล้วก็เก็บแว่นได้เลยนะครับตัวนี้นะให้ดูนะครับผมเก็บแว่นได้เลยนะครับตัวนี้ ใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะครับผมโอ้โห มันเท่มากๆพับเก็บสะดวกมากนะครับผมมีในส่วนของ ที่คล้องเป็นห่วงคล้องห้อยในส่วนของกระเป๋าหรือว่ากางเกงเข็มขัดได้เลยนะครับตัวนี้พกโอ้โหมันเท่สุดๆเลยนะครับงานตัวนี้นะครับผมจากราคาปกติหลากหลายพันนะร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์จัดโปรเหลือเพียง 990 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางลูกค้าพิมพ์สนใจใต้โพสต์นี้มาได้เลยนะครับ